ผมเปิดร้านอาหารนะครับทีนี้ช่วงนั้นมันช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแล้วทีนี้ร้านผมก็เจ๊งผมก็เลยเกิดภาวะเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าแม่ก็เลยแนะนำว่าเออลองไปวัดสิแกลองเข้าวัดดูอะไรอย่างเงี้ยอะไรจะช่วยได้ได้จะไปหาหมอจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโทรหาเพื่อนที่ภาคใต้ที่จังหวัดภูเก็ตผมก็เลยจองเครื่องเลยไปภูเก็ตพอไปถึงภูเก็ตปุ๊บเพื่อนก็เลยบอกว่านี่เองเองลองไปวัดนี้สิแต่มันอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะผมก็เลยแบบเออเหรอมันมีวัดไทยด้วยเหรอแล้วทีนี้เขาบอกว่ามันเป็นรัฐไทยเก่าอะครับคือมันติดกับชายแดนไทยแล้วทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจไปเลยเขาบอกว่ารู้จักกับพระอาจารย์ที่นั่นเป็นคนอำเภอหาดใหญ่นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบจองเครื่องไปทันทีเลยแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากมายพอไปถึงที่นั่นมีแต่ทุ่งนาแล้วก็เป็นวัดเป็นภูเขาโล้นๆลูกหนึ่งนะครับซึ่งเป็นภูเขาแต่ว่ามีธรรมชาติล้อมรอบไปด้วยชุมชนอิสลามก็เป็นวัดเล็กๆนะครับเป็นศาลาเล็กๆไปพอไปปุ๊บมันก็ค่ำแล้วครับเจ้าอาวาสท่านก็ออกมาต้อนรับบอกเออมาจากเห็นมีคนโทรมาบอกว่าโยมจะมาแล้วท่านก็เตรียมห้องหับไปให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีเจ้าอาวาสแล้วก็มีพระอีกประมาณสองรูปเณรรูปหนึ่งนะซึ่งไม่ใช่คนไทยผมก็เข้าไปท่านก็บอกว่าเออโยมพักห้องนี้แหละพอไปดูผมแบบสตันเลยเพราะว่าฝาที่ใช้ทำห้องแบบง่ายๆนะนะเป็นลายเหมือนโลงศพซึ่งเขาบอกว่ายากมากที่จะมีคนมาบริจาคอะไรแถวนี้เพราะว่าเป็นชุมชนอิสลามหมดเลยคนพุทธเนี่ยก็จะมีเป็นหย่อมๆคือเป็นคนไทยเก่าสมัยก่อนนะเขาจะเรียกว่าคนไทยนะครับแต่เขาจะพูดภาษามาลายูผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเป็นเตียงครับเตียงแบบง่ายๆแล้วทีนี้ตรงเตียงนี่ก็เป็นเหมือนแบบมีรอยไหม้นิดนึงผมไม่รู้หรอกนะว่าเขาเอามาจากไหนผมก็เก็บเสื้อผ้าวางข้างแต่สัมภาระเข้ามาปุ๊บผมก็นอนแต่ก็รู้สึกแบบมันมันจะอับๆนิดนึงอะครับเพราะว่ามันอยู่ติดกับมันจะเป็นทิวเขาภูเขานะครับถ้ำเข้าไปแล้วมีน้ำขังแล้วก็มีพวกลิงสิงสาราสัตว์เต็มเลยตอนกลางคืนก็จะได้ยินเสียงพอเข้าไปผมก็เริ่มเริ่มเพลียแล้วเริ่มง่วงท่านเจ้าอาวาสท่านก็เข้าไปจำวัดแล้วผมก็เลยไหว้พระแล้วก็นอนพอนอนไปแล้วรู้สึกหนาวมากประมาณซึ่งอากาศคือไม่ได้หนาวมากนะครับช่วงนั้นไม่ใช่หน้าหนาวเนาะผมก็เลยแบบคำหาผ้าห่มซึ่งเป็นผ้าห่มบางๆครับแบบว่าท่านเตรียมไว้ให้คำหาหายังไงก็ไม่เจอพอทีนี้ก็มีมือเย็นๆหยิบผ้าสีขาวมาห่มให้เราใครวะมาแบบว่านึกว่าเจ้าอาวาสนึกว่าเออท่านท่านจะออกมาทำไมถึงท่านท่านจำวัดอยู่จะมีเด็กวัดเราก็ไม่แน่ใจว่ามีเด็กวัดไหมแล้วทีนี้ผมก็เลยมองขึ้นไปแหงนหน้าคือทำตาแบบเมาขี้ตาอยู่อะทำตาแบบหลีๆขึ้นไปเห็นเป็นหน้าคนซีดๆออกหน้าใต้ๆเข้มๆผู้ชายแล้วทีนี้มีน้ำอยู่ตรงคางสิงสิงแล้วเขาก็บอกว่าหนาวเหรอเอาดึงผ้าขึ้นมาให้ถึงอกแล้วผมก็มองไปที่ผ้าดมกลิ่นผ้าดู เหม็นกลิ่นซากศพแบบแรงมากทีนี้ผมก็มองพินิจพิจารณาดีๆมันเป็นผ้าห่อศพครับแล้วทีนี้ผมก็คว้าประตูมันอยู่ใกล้ๆผมก็คว้ากลอนประตูออกผมก็เปิดทะลุไปหาเจ้าอาวาสซึ่งเขาก็มองตามเรานะครับคนนั้นอ่ะเขาก็มองตามเราว่าเราวิ่งพอท่านเจ้าอาวาสออกมาท่านรู้เลยเจออีกแล้วเหรอเจออีกแล้วเหรอโยมท่านรู้ได้ยังไงว่าเจอใครอ่ะอ๋อโยมลองไปดูรูปบนหัวเตียงซิรูปเล็กๆอ่ะผมก็เลยกลับไปดูด้วยความกลัวบอกว่าท่านเจ้าอาวาสเอ่อนิมนต์ตามผมมาได้ไหมผมกลัวท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลยเล่าบอกว่าเออนี่เป็นเพื่อนอาตมาเองเขาเป็นเกย์นะซึ่งผมก็ยอมรับนะว่าผมเป็นเกย์เขาจะออกมาปรากฏตัวก็ต่อเมื่อเขาเห็นคนที่ถูกชะตากับเขาหรือว่าคนที่เป็นเกย์แล้วก็ผู้ชายหน้าตาดีๆด้วยนะถ้าไม่มีนางไม่มามาหาเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสท่านก็หยิบพระมาให้อ่ะยืมของท่านเจ้าอาวาสมาห้อยคอก่อนอ่าท่านก็แบบเออห้อยไว้นะโยมอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่มารบกวน